สบายดี อ่ามื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Today is twenty-four July twenty twenty-one. Here is Bangkok on the on the uh, express road number nine of Bangkok. Aujourd'hui, c'est le vingt-quatre juillet deux mille vingt et un. Is, uh, ici, c'est Bangkok. Ici, c'est Bangkok. Sur la rue de Expressway num, uh, numéro neuf. เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเนาะตอนนี้กำลังที่เข้าจ่ายเงินเนาะกำลังที่เข้าจ่ายเงินทางด่วนอีกด้านหนึ่งเนาะผ่านมาก็เสียไปแล้วสามสิบบาทตอนนี้ก็เสียอีกสามสิบบาทไปซะแล้วเว้ยเนาะโอ้หามเงย อ่าตอนนี้ที่เตรียม อันนั้นพูดแล้ว เลี้ยวซ้ายเนาะที่เตรียมเลี้ยวซ้าย ไปทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด จะได้ชิดซ้ายไว้นานๆไว้ตกอีกแล้วคนนะ ตกเป็นจุดเป็นจุดไปดิ ปวดเหี่ยวก็ได้อดเอาโอ้ยบุดเดียวก็ฮอดอันบนเหี่ยวพอเพียงมันวิทาง นี่นี่ วิทางเขาเอิ้นคอขวดนี่นะ ผู้ใดแล่นอยู่กรุงเทพผู้จักดอกถนนคอขวดนี่นะ ระหว่างอัน เอ่อนี่นะ ถนนอัน อัน มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนี่คอขวดอยู่บนนี่แหละโอ้ย เสือรถติดนี่ ติดแท้ติดว่าแหล้ว ผมได้ติด ชนคอขวดมันแคบเข้าไป ใครแด่บนเสา เนาะ อันนี้ทางมอเตอร์เวย์สายเลขเก้านะวันนี้สี สีเข้าไปทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดบาทนี่นะ ทางคอขวดอยู่นี่แหละใกล้ๆหลังนาแหละมันสิขวดบ่มือนี่นะ มันคอขวดก็ได้คอยไปคือกันนั่นแหละ คือสิบ่คอขวดไปได้มื้อนี้นะ ปกติตอนมาช่วง อันอันนั้นสงกรานต์ปีใหม่ลาวหั่นน่ะ โอ้ยคอขวดแท้คอขวดว่า พุด สั่งขนาดนั้นรถพวกมันมันปล่อยควันดำๆออก เอ้ยใครเด้ บ่เป็นคอขวดโอ้ย โอ้ยขอบมกขอบใจหลายเด้อทานเด้อ ใจเป็นสบายปกติอยู่แถวนี้แหละคอขวดนะ เอาแท้เอาว่าเด้มันคอยเด้จะซิงกันไปเด้ เดี๋ยวก็ได้เข้าห้องน้ำแล้ววันนี้นะ <laughs> ได้เข้าห้องน้ำแล้วบ้านนี้นะ ใจเย็นๆป่าน้ำลวกไก่เพิ่นว่า เอาพ่อแม่พี่น้องที่ให้ ทาง YouTube เนาะทาง YouTube สิให้เบิ่งจนฮอดอัน จนฮอดสนาม อันสนามบินสุวรรณภูมิเด้อ จังหน่อยก็ใกล้สิฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนี่นะ พี่น้องทาง YouTube พี่น้องทั้ง Facebook เราเบิ่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ่ายสดเนาะ YouTube นี่ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็ จึงก็สิเอาลงเอาไปลงก็สิซักซ่าแด่ ซักซ่าประมาณมือหนึ่งมือละ อีกห้ากิโลฮอดถนน อ่า อีกห้ากิโลฮอด อันน่ะเดินสนามบิน สุวรรณภูมิ สนามบินสากลสุวรรณภูมิ อีกห้ากิโลเอาพอให้น้องเบิ่งเอานี่ล่ะกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ในวันที่ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด เวลาประมาณสามโมงบ่ายสามโมง ฝนตกเนาะ ฟ้าบดฝนตกเนาะดีแต่มันเสานี่นะ มาฮอดนี่มันเสาโอ้ย ขอบอกขอบใจเทวบุตรเทวดา ให้ข้าพเจ้าได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด เนาะ Ici c'est la rue de Motorway the motorway numéro sept en Bangkok. Here is the way motorway number seven to Suvarnabhumi Airport, International Airport. วิทย์นี่แล้วก็จะมีบอนห้องแวะห้องน้ำ นี่ได้แวะห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็สิ นี่แหละสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าจะบ่เห็นเด้อเป็นหนทางผ่านไปซื่อๆ สนามบินสุวรรณภูมิมันอยู่เบื้องขวามือ อันอันเบื้องขวามือเขาเอิ้นแม่น อันอันรถไฟฟ้า เนาะรถไฟฟ้า รถรางไฟฟ้า จากกรุงเทพมาหาสถานีสุวรรณภูมิ เบื้องขวามือ เนาะ แม่นจักซื้อไม่อย่างบูลืมละแอคพอกลิง <laughs> อันไซเมอร์ขึ้นสมอง วุดจื้อวุดบ่จื้อเลย นั่นแหละอันนั้นรางรถไฟอันมาสุวรรณภูมิแล้วเขาเอิ้นว่าอย่าง นี่เลี้ยวไปหา เดี๋ยวมันก็เลี้ยวเบื้องขวาผู้ใด เห็นเลี้ยวไปหาสนามบิน มันก็ไปจอดอยู่ ใต้ดินของสนามบินนั่นเลยสั้นใต้ดินเนอะ ลงสั้นใต้ดินแล้วก็ ขึ้นลิฟต์ขึ้นมา หาบอล อันนั้น อันขาออกเนาะ departure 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 อันอัน terminal อัน อยู่สั้นหนังบูลืมละ <laughs> อยู่สั้นสี่ departure อยู่ชั้นสี่ อันเอโรวอล อันอยู่ชั้นสอง อันไซเมอร์ขึ้นหัวนะ เบิดเท่านั้นแหละ นี่ละเอาเอิ้นแถวสนามบินสุวรรณภูมิ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด เออเขาเจ้าก็สิยุติ เนาะ ยุติอัน YouTube เด้อ เนาะสาว YouTube ก็สิได้ยุติบ่มันบ่มีหยังเฮ็ดหยังแล้วนี่ ก็สิไปลาดกระบังแล้วอยู่มานี่นะ เนาะ ไปลาดกระบังแล้ว ยุติคลิปของ ของ YouTube เบอร์ไว้ก่อน ส่วน Facebook หั่นน่ะเบิ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ่ายทอดตลอด อันนี้โรงเรียนลาดกระบังแล้วมหาวิทยาลัยลาดกระบัง แล้วอยู่ขวามือนี่นะ เอาสิ ขับไปฮอดบนห้องน้ำบ่เบิ่งห้องน้ำนำกัน ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ได้แวะเข้าห้องน้ำจักบาทก่อน จักอยู่ไส เนาะ เดี๋ยวก็บ่จื้อแล้วกะสิฮอดคักกะสิฮอดแล้วก็ ดีแต่ฝนมันเสาว่า มันก็ตั้งบ่ตกอยู่นี่นะตกมันตกบ่หลาย ไปตกอยู่ในกรุงเทพพุ่นมันออกจากกรุงเทพแล้วมันก็บ่ตก อีกห้ากิโลพุ่นนะ โอ้ย เอาขอยุติไว้ก่อนเนาะยูทูบเบอร์เนาะ